ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันกับป้าค่ำเนาะค่ะป้าค่ำนี่เพิ่นฝันแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าปิงจับเนาะค่ะปิงจับขาสองโตวกับมีเทพเล็กน้อยเนาะค่ะมาทวงว่า ปิงจับขาเอื้อยเพิ่นว่าเนาะค่ะ ความฝันของป้าค่ำนี่สิเป็นจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮากลับไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของประคำพร้อมกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
กับสวัสดีค่ะป้าคำค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะประคำสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็เดินทางมาติดตามฝันต่องวดของป้าคำเนาะค่ะเนาะหลังจากที่ป้าคำเพิ่นปล่อยตัวเลขไปค่ะท่านผู้ชมงวดบางหันค่ะ ตามปังเลยเนาะคุณป้าเนาะเก้าห้าค่ะท่านผู้ชม
จ้า
แตกสนั่นพันผืดค่ะถือกัน เบิดจีบเบิดแดนเนาะคุณป้าเนาะเขาก็พากันได้หลายเติบอยู่เนาะ
จ้า หลายๆเพราะว่าเขาเห็นซื้อลอตเตอรี่เขาก็เลยซื้อเขาถือว่าไม่น้อยๆละ
ค่ะ ค่ะ เขาถือกันแซวสะเนาะ ค่ะ รอบนี้ก็ได้ยินข่าวมาว่าคุณป้าฝันอีกแล้วค่ะ ก็เลยสิพา ท่านผู้ชมนี้มาติดตามเรื่องราวความฝันแล้วก็แนวทางตัวเลขของคุณป้าเนาะคุณป้าสิได้ตัวใดงวดนี้ก็เว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
ฝันว่าพ่อน่ะมาเอาไปเฮ็ดหน้าซอยกับพ่อกับแม่ มันก็มีเล็กหน่อย เด็กเทพเด็กอันนี้เทพอยู่หันล่ะกุมารเทพอยู่หันกุมารน้อย ก็เลยว่าเป็นหยังคือบ่บอกให้ดำให้บ่เพิ่นว่ามันเฮ็ดบ่เป็นดอกเพิ่นว่ามีแต่โตแหละที่ดำเป็นเพิ่นว่า
ค่ะ
บ้านลงดำหน้าแล้วพอลงดำหน้าแล้ว บ้านนี้ดำหน้าแล้วแล้ว พอว่า สิเมื่อไหวอยู่บ่ เพิ่นสิแต่งของให้ เพิ่นแต่งของใส่กระตาให้
ค่ะ
พ่อสิขึ้นมา เด็กหน่อยมันมาถ่วงปิ้งกัดปิ้งกัดมันว่าปิ้งมันว่าปิ้งเนี่ยขาเอื้อยมันว่าเด็กหน่อยสองคน
อืม
มันว่าก็เลยว่า หมอหนึ่งนั่นเพิ่นว่า อุ้ยปิงหมอหนึ่งถ่วงหมอหน่อยๆหมอปากว่าทองนั่นหมอว่า สามสาม สามสามปิงมันว่าจังซี่นะมันบอกสองเถือ
อืม
มันบอกว่าสองสามสามปิง เด็กหน่อยคนปากว่าทอง
ค่ะ ค่ะ
เด็กกุมารนั่นล่ะกุมารนั่นน่ะให้แน่น่นล่ะ
สามสามปิง
สามสามปิงมันว่าก็เลยตีใส่สามสามแปด
อ๋อ ค่ะ
อืม
เพราะว่าปิงก็เป็นแปดอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ
อืม
พ่อกับแม่ของคุณป้านี่เสียชีวิตไปแล้วแม่นบ่คะ
โอ้เสียแต่โดนแล้วพอเสียปีกายนี่
อืม เพิ่นมารับป้านี่ไปดำนาช่วย
ไปดำหน้าซอย ไปดำหน้าซอย
นานั่นก็นาอยู่หม้องป้าไป
อยู่มังไปนี่ละ
อ๋อหม้องที่ว่ามีผีบังบดอยู่หั้นนั่นแม่นบ่คะ
พอละ แมนตัวนี้มันเป็นกุมารน้อย
แต่ว่า
กุมารน้อยเพิ่นอยู่หันกุมารเทพ
ในความฝันนี่เป็นกุมารน้อย
กุมารเทพเพิ่นเคยอยู่หัน
ค่ะ ค่ะ
มื้อนี้ก็มื้อนี้ก็ไปให้เพิ่นนะคะ นี่มานาง วันนี้ไปให้เพิ่นเอาไปให้เพิ่นกิน
อื
อ๋อ มื้อนี้ก็ได้ไป
มค่ะ
ไปเลี้ยงเพิ่น
ไปบอกเอ้ยไปบอกเพิ่นไปบอกเพิ่นให้อีกนะไปถวาย
ไปถวายเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เพิ่น ใน พอดำหน้าแล้วสิขึ้นมามันว่า อุ้ยปิงกัดขาเอื้อยหมอหน่อยๆปากบ่เป็นปากบ่ถ่อง
ค่ะ
น้อยๆนั่นเพิ่นก็ว่าเอื้อยเนาะ
สามสามปอเพิ่นว่า
น้อยๆเพิ่นก็ว่าเอื้อย
สามสามปิงเพิ่นว่าอีกบาด
อื
อืมค่ะ
ม สามสามปอสามสามปิง
สามสามปิง
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นนับปิงนะหมอปากบ่ถ่องนะ
สามสามปิง
ค่ะ
สามสามปิงปิงนั่นก็สิน้ำแปด
แปดปิงกับแปด
อื
ค่ะ
ค่ะ
มค่ะ
สามกับสามเดียว
ค่ะ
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 แปดกับสามมันตัวเดียวกันเด้อ
ค่ะ
ค่ะ
แปดกับสามตัวเดียวกันเนาะ
บัดมาแล้วบัดนี้มาหอดหอดบ้านแล้วเพิ่นส่งมาแล้ว นี่ก็ว่า มาหอดบ้านแล้วบัดนี้มาเห็นครูบามาเห็นอาจารย์
ค่ะ
เพิ่นย่างมาย่างมาหาสะดุง เพิ่นว่าโยมเพิ่นว่าอัน เจ้านั้นมันเคยเป็นคนเก่งคนดีคนเก่งเพิ่นว่า อันก็หอขึ้นไปเอาให้แน่เป็นหยังกดเครื่องหลังคาหลังคาวัดเพิ่นว่าก็เลยหอขึ้นไปเอาให้เพิ่น เขาเพิ่นบอกว่าจังไดบัดก็เลยว่าโอ้ยจะแม่นบ่มีน้ำใจเนาะเอาลงให้แล้วบ่มีน้ำใจว่าเพิ่นนะเพิ่นก็เลยว่า
ค่ะ
เจ้าสิเอาไปหยังกระดอกกระเดียแท้เพิ่นว่าอัน พ่อแม่เจ้าให้นั่นเจ้าก็กินบ่เบิดแล้วเต็มกระตาอยู่มีแต่เนื้อมีแต่หยังเพิ่นมีแต่เนื้อแห้งเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นว่าจังซี่ล่ะก็เลยมา สะดุ้งตื่นพอพอใหญ่ก็ได้วางลูกแม่หนึ่งเขาเพิ่นว่าก็ลูกหนึ่งเขา
อืม
ตีสี่ตีห้า
ก็ฝันเห็นพระนำเนาะ
ฝันเห็นพระเพิ่นก็ว่าให้ เจ้าเป็นคนหอได้เพิ่นว่าคือคือเคยเห็นเจ้าเว้าให้คนฟังอยู่ว่าเจ้าหอเพิ่นว่า
อืม ค่ะอืม
ก็เลยขึ้นไปหอหอไปให้เพิ่นอยู่เรื่องหลังคากดลงมาให้เพิ่น
ฝันเห็นพระ
เอากดได้กดของพระหัสดง
ค่ะ
เพิ่นมาบอกว่าให้ขึ้นเอาให้แน่
ค่ะ
เป็นคนหอได้
พระแปด
พระก็น้ำแปด
พระแปดเหาะห้ากดเก้า เนาะคุณแม่เนาะ
อืมแม่นค่ะ
มันสิตีไปหลายโต
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมทางบ้านสิแปลสิตีเนาะแต่ว่าสำหรับตัวเลขคุณแม่นี่ที่ผีกุมารเด็กน้อยให้นี่ก็คือว่าถือว่าจะละเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า มันห้องบอก จ้า
เพราะว่าบอกบอกเป็นโตเลย
จ้าเดี๋ยว บอกมันโตมันกระท่วงปิงเนี่ยคางอย่างมันก็ว่า
ค่ะ
สามสาม สามสามปิง
สามสามปี
สามสามปี แต่ว่า ก็บ่แน่เนาะอาจสิเป็นตองแปดสามก็ได้
ค่ะ
น้องหูแล้ว ก็เลยได้ตีเอาตัวเนาะ
เพราะว่า
ค่ะ แต่ว่าตัวเลขที่คุณ
ค่ะ
มึงเอา
ป้าตีนั่นคือสามสามแปด
สามสามแปดก็ศูนย์สามแปด ศูนย์สามแปดก็ที่ว่าศูนย์นั่นเพราะว่าแม่ก็พอคนตายเสียโดนเลย
ศูนย์สามแปด
อื
นะ
ค่ะค่ะ
คนตาย
มค่ะ
ก็เลยตีใส่แปดผู้เฒ่าก็
ค่ะ
ป่านนี้อายุพ่ออายุเมียดิคุณป้า
อายุพ่อใหญ่ก็เก่าสิบเก่าอายุแม่ก็ เจ็ดสิบสี่ตอนเพิ่นเสีย
ค่ะ
พ่อกำลังมาเสียปีกายเนี่ย
เก้าสิบเก้าปีเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเนาะคุณแม่เนาะ
ยืนเนาะ ค่ะ
ตัวเลขก็งามพอดีค่ะ
ค่ะ
เก้าเก้าเนาะคุณแม่เนาะ
เก่ากับหกกับเป็นตัวเดียวกัน
ความ
คนว่าอันพ่อแม่พ่อแม่เจ้าหายในกระตาที่เพิ่นเจ้าพ่ายมาเจ้ากินเบิดปีก็บ่เบิดเพิ่นว่า
อยู่ได้เนาะ
โอ
อื้ม
ค่ะๆ
วันนี้ในกระตามีหยังป้า
เจ้าพากันกินเบิดปีก็บ่เบิดมีแต่เนื้อแห้ง
อื
มีแต่ของแห้งก็
ม
ค่ะ
สิแบบแบบเขาให้เพิ่นไปแล้วตัวเพิ่นก็ให้ลูกเนาะ
ก็ก็แบบที่ฝันฝันวังหันเนาะฝันงวดวังหัน
ฝันว่าจังซี่ก็คือว่ามันสิเข้านะเพราะว่า
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเอาให้นะเพิ่นเอาให้พายมา
ค่ะ
ก็ได้เอาไพ่มาพร้อม
ค่ะ
พายมาจังว่าครูบามันถ่วงที่เอาให้เพิ่นก็เลยว่าโอ้ยจะแม่นก็เลยบ่ให้ของขวัญของหยังในนอกค่ะหอขึ้นเอาให้
ค่ะ
ค่ะ
หอมันก็ว่าโอ้ยเจ้าเสียอยากได้ไปหยังเพิ่นว่าอันพ่อเจ้าแม่เจ้าให้นั่นเต็มกระตาอยู่เจ้าสิกินกินบ่ปีก็บ่เบิดเพิ่นว่าจังซี่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะท่านผู้ชมก็
คิดว่าตัวเลขตัวนี้มันเข้าเลยนะ
ค่ะก็ตามที่ติดตามเรื่องราวความฝันของป้าคำมานี่ถ้าเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เนื้อหรือได้แบ่งเนื้อแบ่งหยังนี่เลขป้าคำบ่มีหลุดค่ะท่านผู้ชมรอบนี้ก็ป้าคำเพิ่นก็ได้พายกระตาเนื้อมาอีกเนาะค่ะเนาะ
เข้าเนาะ
ตาเนื้อเป็นเนื้อแห้งบัดนี้กินเบิดปีก็บ่เบิดเพิ่นว่าอาจารย์เพิ่นว่าผู้เพิ่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นให้หอเอาของให้เพิ่นเอาของลงมาให้เพิ่น
ค่ะ
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะ
ก็ได้เอาลงมาให้เพิ่นอยู่ก็เป็นกฎของพระหัสดง
ค่ะ
ค่ะ
จังนั้นบ่
บัดนี้ในในในความฝันแล้วก็ในแนวทางตัวเลขของป้านี่ป้ามีตัวใดที่มักเป็นพิเศษบ่รอบนี้
เป็นยาตัวสามสามแปดเนี่ย
สามสามแปดเนาะค่ะเนาะคือตัวเน้นของป้าเลยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อืมค่ะ
เพราะว่าเด็กหน่อยมันถ่วงคักเหลือมันมันนับคักนะนับตัวเละตัวปิงนะ
ค่ะ
ก็มันก็ก้อในแขงก็ได้อันนี้มันกระท่วงมันว่าปิงหมอหนึ่งปิง
อืม
นะยังถ่วงว่าปิงหมอหนึ่งว่า
สามสาม
สามสามสามปิง
ปิงค่ะสามสามปิงเนาะ
ค่ะ
ปิงก็คือแปดเนาะ
ค่ะแม่น
ค่ะ
นิด
ค่ะ
ค่ะ
หน่อยมันเราก็ถ่องเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่มีหยังแล้วขอให้ที่สุขมันหมานน้ำกันทุกๆทุกคนเด้อกินเบิดปีกับบ่เบิดเบิดปีเบิดชาติกับบ่เบิดส
สา
ค่
ธุส
ส
า
ะ
าธุ
าธุสาธุ
ค่ะขอบคุณ
สาธุ
มันหมานเด้อ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่คุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคลิปนี้เราก็มาเบิ่งตัวเลขของประคำเนาะค่ะท่านผู้ชม ประคำนี่เพิ่นกับเขาเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเพิ่นกับเขาเนาะค่ะเก้าห้าค่ะแสนแตกเลยนะคะเนาะท่านผู้ชมเนาะกะมางวดนี้เพิ่นกับฝันเนาะค่ะตัวเลขของเพิ่นกะสามสามแปดค่ะศูนย์สามแปด เก้าเก้าค่ะอายุ แม่เพิ่นกะ เจ็ดสิบสี่ปีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ หนึ่งมีหน้าสองห้าหกเจ็ดค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจข้ามสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ